สวัสดีครับท่านผู้ชม มา มื้อนี้ <coughs> พ่อทองแหล่คนเดิม พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ เจ้าแม่ปู่ย่าดอนยาง เจ้าแม่ดอนยาง ไป บ่าวชัยมากับบ่าวชัยครับ สวัสดีครับบ่าวชัย นี่บ่าวชัยคนโก
สวัสดีครับ นี่ โอ้ เฮ็ดงานเมื่อยมื้อนี้ โอ้ เมื่อย
เฮ็ดงานเมื่อยมาแล้วครับ ไป อ่ะ ไป เฮา ครับ
ต้องเดี๋ยวจะพามาบูป่าบูดงเนาะ โอ้ยเนาะ
ปู่ย่า
ผมเบิ่ง
เจ้าแม่ดอนยางนะครับเนาะ เจ้าแม่ดอนยางผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ เจ้าแม่ดอนยางผู้ศักดิ์สิทธิ์มาขอโชคขอลาภกับพ่อทองแหล่นี่แหละ พาพระท่านเอฟซีมาเนาะครับเนาะ บ่าวชัยว่าจอดรถไว้ข้างนอกก็ได้
โอ้
จังย่างเข้ามา
เห็ดตัวพ่อนี่ เห็ดตัวนี้เต็มเลยพี่ เอาไปกินบ่ สักหน่อย
บ่
สักแจ๊บ
เนี่ย แล้วก็ แต่ว่าเขาว่ายามนี้นี่ก็เห็ดเกิดอยู่เด้ โอ้ ที่ว่าเขามาไต่เห็ดนี่ โอ้ สิไต่แบบนี้เนาะ
ยากเหรอครับ
เห็นบ่
แข็งตา
ตี
ก็ยังบ่ นี่แหละมันเป็นที่ผมนี่แหละ
ไปท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภนำกัน นี่ครับ กลางคืนก็บ่คือกลางเว็น กลางเว็นก็บ่คือกลางคืน หมู่เจ้า ไปเฮา
คือหกแต่ว่า
หกตัวเนาะ เทิงหน้าฝนหน้าหยังนำ ฝนตก ฝนตก คนก็อยู่กับไฮ่กับนา นี่ครับ ทางเขา นี่นะครับนะ เจ้าแม่ดอนยาง นี่ครับ เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภ พาพระท่านเอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับท่าน เลขท้ายรางวัลที่ 1 ขอสองอย่าง เลขเซียมซีกับเลขธูป งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 เท่านั้น ท่านผู้ชม โอ้ ในละทางเขาบ่าวชัย ยักษ์ ไอ้ล่ะ น้ำหนาแต่เป็นเธอ ทางเขาอยู่ไส เธอมีมีด
มาเฮ็ดทะลอยนี่ เดี๋ยว นี่ดี
เฮ็ดโซวออยู่พอนะ ให้กว่านี้ดีกว่าชัดใส่ นี่ครับเด้อท่านผู้ชม เจ้าแม่ดอนยาง หมู่เจ้า ไฟมาตอมแมง มันยังกระต่ายบ่ จะว่าหยังละ อ่ะ
โอ้ แม่นแมงวันบินบ่
ยักษ์ ไป ท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภนำกัน โอ้ แมงหลายเนาะ นี่ครับ เจ้าแม่ดอนยาง โอ้ย ทางเขาเฮ็ดโซวออยู่ ทางเข้าเฮ็ดโซวออยู่ บ่าวชัยนำทีมเด้นี่ เบาทีมนำชัยได้นี่ เอ๊ะต้นไม้หยังโอ้ต้นอันนี้ไม่คือหอมถึง หอมคือขิวนี่
หอมต้น
นี่เป็นต้นนี้หยังบุนี่ได้กินได้หยังหอมห่วยๆคือยาครับท่านผู้ชม
เป็นจังซี่
ไปโอ้มันคืองาใหม่คือมาลัดทางกันจังสิ
ใส่
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้อเจ้าแม่ดอนย่างผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภเลขไทยรางวัลที่1งวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2566เท่านั้น นี่มูเจ้า ครับเนาะให้กดนี้ดีกวดใส่เบาใช่ป่ะเอาไปนี่แหละครับข้างในปุ่นโอ้ได้มาหาเพิ่นโดนเตือบย่างคักแม่ดอนย่างแต่ละจอมปลวกจอมนั่นไหมโอ้พี่เฮ้ยทุกทีเฮาเข่าทางพุ่นเดี๋ยวเบาใช่
แม่น้องเขาหัน
ไปที่นี่เฮาคือมาเข่าพี่บัด
หมอกข้างในคือแปลนเอา
หืม
ที่แปลนเลยใช่
นี่ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับบริเวณปู่ย่าดอนย่างบริเวณปู่ย่าดอนยาง
โอ้สไปเดอร์กันเว้ยว้าคนไหนต้องกินพร้อม
เฮ็ดดิ
เออเกิดอยู่หน้าศาลเลย
นี่ครับ
ให้กว่านี้เด้อดีกว่าไฟได้พ่อใหญ่เอ้ยลูกหลานมาหาขอโชคขอลาภไปฝาก FC เครื่องบ้านเด้อเด้อโอ้ยแต่ว่าผลไม้กินพร้อมกันเฮา
มีหยังล่ะ
อาดีเช่นบักองุ่นไทย
องุ่นไทย
ครับ
เปียวางใด
เอ้ยองุ่นอีสาน
นี่
อิหยังหูบ่
มากหยัง
อ่า
หือ
เดี๋ยวเฉลยครับ
นี่ก็ท่านผู้ชม
เต็มขี้ดินเลยเนี่ยจ้ะนี่นั่น
หมากหยังครับ
หมากกี้กล้วยครับ
โอ้เขาเอิ้นหมากกี้กล้วยกินได้ป่ะท่าน
กินได้ครับ กินหลายบ่ได้
กี้กล้วยนี่กินได้นะครับเด้อหมากกี้กล้วยนี่เบาใช่ว่ามีผลไม้ให้กินพร้อมคือหมากกี้กล้วยพอนะคุณ
นี่
โอ้มันสุกบ่คือ
ป่ะ
เป็นจังซี่ติมันเปรี้ยวบ่กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ
ชิมกันเอา
ให้ท่านกินก่อนนี่เบาใช่กินหมากกี้กล้วยครับ
มันบ่สมไหมวะ
แซ่บบ่ บ่สมพอนาเบี้ยวบิดเบี้ยวปากเอาท่านผู้ชม
ของผมเป็นจังซี่เอง
มาขอโชคขอลาภกับพ่อทองแลคนเดิมกับเจ้าแม่ดอนย่างเนาะครับเนาะท่านผู้ชมนี่แหละครับบรรยากาศไป บรรยากาศเจ้าแม่ดอนยาง โอ้
เห็นบ่เห็ด
เห็ดหลายเนาะ
มีไหมเห็ด
หลายอยู่เห็ดปวกบ่หึ
บ่
นี่เด้อครับเด้อ เจ้าแม่ดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่ว่าต้องแลผ้าท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ ที่เห็ดกินบ่ได้ดอกนี่
บ่ เห็ดหมู่นี้กินแล้วก็ไปเยี่ยมหม่องเก่าเลย
นี่ครับท่านผู้ชม นี่เรามาขอตรงนี้เราเอาใช่นี่
ครับ
อ่ะ เตรียมตัว
สิไปไหนเตรียมตัว
เตรียมตัวขอเพิ่นตัวอ่ะมาเอา
เดี๋ยวจานให้ผม
คารวะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวมา
เอาดอก
ขอมายังพร้อมกันนะครับเนาะ
เพิ่มนะ
สวัสดีครับ <coughs> พระท่าน FC พ่อต้องแหล่ทั่วโลก มากราบมาไหว้มาขอเจ้าแม่ดอนยางนะครับเนาะเจ้าแม่ดอนยางมากระเบาใช่นี่ละ มาคารวะมาบอกมากล่าวพร้อม ขอทองแหล่กับเบาใช่นะครับเนาะท่านผู้ชม ขอเพิ่นสองอย่างเลขธูปกับเลขเซียมซี
เด้อ
งวดประจำวันที่
ที่จะทำ
1 กันยายน พ.ศ. 2566 เท่านั้นนะครับเนาะ ขอเพิ่นมาหยิบเลขธูปผู้ขานะครับเนาะกับเบาใช่ ให้ปังๆ เรื่องงวดนี่วันที่ 1 กันยานี่ ท่านผู้ชมเพิ่นได้โชคได้ลาภกับเจ้าแม่ดอนยาง
แต่ว่าเห็ดเกิดหลายเนาะ
เห็ดหลายหลายท่านผู้ชม
ทางเขามากับหกหก
แต่ว่าข้างนี้แปน
ข้างในแปน
ผู้ขามาขอโชคขอลาภบ่ได้มาลบหลู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้ หนีร้อนมาเพิงเย็น ผู้ขามาเพิงเจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ใจดีใจงาม ให้โชคให้ลาภผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากเนาะครับเนาะ นี่ล่ะจังได้ดันด้นมากับบ่าวชัย ส่วนบ่าวชัยมา
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
นอนหลับได้เงินหมื่น
นอนตื่นให้ได้เงินบาท เอาเงินแสน
เงินแสนตัว แปนมือมาได้โชคลาภกับไอ้เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง
ว่าขอสามที
อ่ะ จุดธูปจุดเทียน บ่าวชัย มาบอกมากล่าวพร้อม พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ <coughs> เบิ่งดีๆ คันนานๆ ที่เพิ่นสิให้เข้านะครับเนาะ คันนานๆ มาหาเพิ่น
ขอฟังเสียง
ปู่ย่าดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา มา ผู้ชม มากราบมาไหว้พร้อม บ่ต้องแลคนเดิมมาที่นี่ ส่งจิตส่งหยังมา หมู่เจ้าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ บ่ได้มาหาเพิ่นโดน เพิ่นก็สิให้อยู่ดอกนะครับ แล้วใจดีใจงาม <coughs> ก็เงียบมันขึ้นก็มันคือย่างเว้นเงียบสงัดหลอนนะครับเนาะ ก็มากราบมาไหว้มาขอเพิ่นมากล่าวเพิ่นว่าพอทองแลมาหยังเสียงดังกวกเวีกจังกำลังขึ้นมารบกวนบ่ผมบ่ได้มารบกวน มาขอโชคขอลาภมาอัญเชิญเจ้าแม่ลงจากบัลลังก์มาแป๊บเดียวนะครับเนาะอย่า ตื่นใจถ่วงบุค
ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุเด้อ <coughs> เจ้าแม่ ดอนย่างเจ้าพ่อดอนย่างผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้ดูแล นะครับเนาะให้กวดหนีดีกวดใส่ ผมพอต้องแลคนเดิมอยู่ตำบลจำปาขันตำบลเดียวกันบ่เบาใช่ อยู่ตำบลจำปาขันมาขอโชคขอลาภพา FC เพิ่นมา หนีร้อนมาเพิ่งเย็นมาเพิ่งเจ้าแม่เจ้าแม่ดอนยางเจ้าพ่อดอนยาง10บ้านซาหาบ้านลือ นะครับเนาะ ใจดีใจงามผู้ใดมาหามาขอโชคลาภ เจ้าแม่เจ้าพ่อก็ให้ ใส่ไม้ใส่มือไปบ่ให้กลับบ้านมือเปล่า
ครับ
งวดนี้งวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2566เท่านั้น ผมพอทองแลคนเดิมบ่าวชัย กับ FC ทั่วโลกนี่ล่ะพากันมานี่ล่ะมาขอท่านนะครับเนาะผมหวังว่า เจ้าแม่ดอนยางเจ้าพ่อดอนยางสิโปรดประทานเลขไทยแล้ววันที่1งวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2566ให้มอบให้แก่ผู้กาเป็นเลขไทยแล้ววันที่1บังระบบไปบรรทัด สาธุ
สามตัวเต็มเลยตัวไปแม่เจ้าแม่ มันคือ เป็นบรรยากาศหลงหลงเดือที่ว่า
ยามกลางคืน มาบัดที่นี่ผมสิเขย่าเซียมซีเอง <coughs> เบิ่งสิเป็นยังไง เจ้าพ่อดอนย่างเจ้าแม่ดอนย่างนะครับเนาะมื้อนี้พอต้องแลคนเดิมสิมาขอเลขเซียมซีเขย่าสามเทือ เขย่าสามเทือให้หยิบมาเทละไม้เลขไทยวันที่1งวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2566เท่านั้น <coughs> เชิญครับท่านหมายแรกหมายที่หนึ่งเอ้า แนงแนงแนงหมายแรกไม่ยังเบาใช่เฉลยกันนะ
หมายเลข7
7
ครับผม7ครับ
หมายแรกหมายเลข7นะครับเนาะท่านผู้ชมเอาเลขเซียมซี่ไม่แรกเพิ่นให้หมายเลข7 อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ
7 7มาแล้วครับ
อันนี้เกิดขึ้นได้เอาต่อจาก7มาหมายที่2เจ้าแม่ดอนยางเจ้าพ่อดอนยางเลขท้ายเราที่1เท่านั้น
ครับ
เชิญครับท่านหมายที่2เอ้า
มาแล้ว
นั่งนั่งหมายที่สอง เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง ไม้หยังบ่าวชัย เฉลยกันนะ
ปาดโธ่ สองครับ
สอง
72
72 ท่านผู้ชม งาม
งาม
งาม งามมาก 72 เอ้า บัดที่นี่ตัวตัดสินต่อจาก 72 มาเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง จัดหนักจัดคัก ปังปัง ท่านผู้ชม หมายที่สาม หมายตัดสินต่อจาก 72 มา เอ้า นั่งนั่งนั่ง หมายที่สาม หมายตัดสิน เฉลยกันนะ บ่าวชัย เลขท้ายรางวัลที่ 1 อ่ะ เอา นั่ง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 
3 7 2 3
723 ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น 723 งามอย่างคักเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
7 2
เอาไปหมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามกับเจ้าแม่ดอนยาง หรือเจ้าพ่อดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ บัดที่นี่ก็ถามมาเบิ่ง
รูปเทพ
เลขธูป
ครับ
มาเบิ่ง โอ้ ไม่บ่ทันเบิด ไม่
ฟัง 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 เสียงหยังดังทั้งต้นไม้ โอ้ย เครื่องบินกับพากันแหงนคือจังงั้นเขาว่าเนาะ
มาเบิ่งเครื่องบิน
ยาย ข่อยบ่ได้เว้าเด้อ
เครื่องบินเบิ่งหมา มาท่านผู้ชม สิมาส่องเบิ่งต้นคอลอแคแลจักหน่อยแล้วมาเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะ มาเบิ่งนำกัน ให้เห็นนำกัน มา นำกัน เบิ่งนำกัน เห็นนำกัน เก็บเห็ดนำกัน ย่านนำกัน แล่นนำกัน
แต่ว่ากินเห็ดก็กินนำเด้อ
กินเห็ดก็กันเห็ดปวก เห็ดหยังกินอยู่
บ่แล้ว เห็ดเบี้ยแล้วอยู่นี่
เห็ดเบี้ย ก็จักละ หาเสียอยาก เอา โอ้ยม ไปบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันกับพ่อทองแลคนเดิมนะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกัน นี่แหละครับ <coughs> คอลอแคแลเจ้าแม่ดอนยาง นี่พ่อทองแลข้ามมาส่องฟังทางพี้ เพราะว่ามันโล่ง มันเตียนเบิดแล้ว เพราะว่าผู้ใดเพิ่นมาเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้าน ตะกี้หกครับ นะครับเนาะท่านผู้ชม เอาเบิ่งเอาครับ เอาเห็นจังใดหมู่เจ้า เป็นเฮ็ดให้เห็นเราได้เบิด ได้เบิดครับ พ่อทองแลส่องให้เบิ่งนี่คือได้เบิดนะครับนะ เบิ่งเอานะครับนะ เอาสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้หมู่เจ้า พ่อทองแลก็ได้คอยส่องสารวันขึ้นไปเรื่อยๆ ส่องสารวันขึ้นไปเรื่อยๆ เบิ่งนี่ล่ะ นะครับเนาะ ท่านผู้ชม เห็นเป็นจังใด โอ้ เลข 13 มือเลข 23 พวกนั้นมันกลางเลยท่านผู้ชม เอาครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นหมู่เจ้า อ่ะ เบิ่งครับ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ มันบ่าวชัย คันแม่นเลขธูปใหม่เบิดกะ
ครับ เดี๋ยวบอกครับ
เอิ้นพ่อ <coughs> ครั้งนี้บ่เคยได้มาส่องจักเทื่อนะผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ บ่ได้มาส่องจักเทื่อแถวด้านทางนี้ ผู้ใดเห็นจังไดก็คือจังซั่น <coughs> เบิ่งเด้อครับเด้อ เหี่ยแตกสะสะ พ่อทองเดิมคนแล ฮ้อนครับ ก็นะ มันฮ้อน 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 ก็มันฮ้อนฮ้อน ก็ฮ้อนอย่างคัก ก็ท่านผู้ชมก็พ่อทองแหล่เหี่ยแตกอย่างแฮง
แตกคักๆ ไว้
เออ เหี่ยแตกคักๆ เอาท่านผู้ชม เบิ่งเอาครับ อยู่ต่อหน้าแม่นอีหยัง แม่นโชคแม่นลาภของหมู่เจ้า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน ที่พ่อทองแหล่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ วะ
มันอยู่ไสไม้ตัวนี้
ฮะ มันวางอยู่หั่นเด้อ
คือมาจั่งซี้
โอ้
ระวังเด้อเธอนี่ เห็นบ่ บ่
เกือบถืกหัวข่อยเลยไหม
วาย ท่านผู้ชม
มันแม่นแนวใดล่ะพ่อ คือ
ไม้จะว่ามาใส่ครับ ที่เกือบถืกหัวบ่าวชัยบังหั่น
นี่แหม
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเด้อครับเด้อ เอาแล้วบัดนี้ เฝ้าเบิ่ง
เฝ้าเถอะ
เฝ้าเบิ่งเลขธูปชัย บ่าวชัยเฝ้าเบิ่ง เฝ้าเมียเฮา
ไม้มันเถาะ ไม้มันเถาะ
เฝ้าไปเล็งเลขธูปให้ใหม่เบิ่งเร็วๆ บ่ได้เด้อครับเด้อ อยู่โดนบ่ได้เด้อแบบนี้ หมู่เจ้าก็เฝ้าเบิ่ง โคโลเคเล เอา เบิ่งเอา หมู่เจ้า ข่อยก็เฝ้าพ่อข่อย หมู่เจ้าก็เฝ้าเบิ่งนะครับเนาะ เฝ้าเบิ่ง เฝ้าเบิ่ง ข่อยก็เฝ้า เอาโชคลาภอยู่ต่อหน้าต่อตา 527 ก็มีอยู่หั่น เอาท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นหมู่เจ้า เลขธูปก็สิไหม้เบิดแล้ว บ่ได้บัดทีนี้ เอาใช่เฮา
เฮ้ย นั่น พอ
มาใส่
ถือหม่องธูปพอดีเลย
มันโลนมาใส่
เอ้า ธูปเฮาคือบ่มีบัดทีนี้ เอ้า ถือหม่องธูปพอดี ถือธูปเลยพอ
เอ้า
เพิ่นสิบ่ให้ เออ เพิ่นสิบ่ให้บ่หึ นี่
ธูป
ว่างหันเห็น 14
เห็นหนึ่ง
เห็น 124
มันไหน
เอาของไหน
เห็น 124 บ่
แม่น
ตอนนี้รถมาถือพอดี
แม่น กำลังสิเว้าเด้
ท่านผู้ชม เลขก็มาแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่าวชัยกำลังสิบอก พอต้องแล
กำลังก้มเบิ่งสิไหม้มาแหม
124 เห็นบ่
แม่น
เอาเลขธูปเจ้าแม่ดอนยาง 124 เลขเซียมซี แม่นหยังบ่าวชัย 723
ครับผม
เลขเซียมซี 723 เลขธูป 124 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่ไปไหนแล้วครับ ไป บ่ได้ครับ อยู่โดนบ่ได้ล่าเด้นี่ เดี๋ยวมีเฮากลับ เดี๋ยวครับ พอต้องแลกสิล่าไปในภาพนี่แหละ อยู่โดนบ่ได้ครับ
ด่าน ตื่นผมด่านก็เป็นด่านเหยียดด่านได้ดวงได้ดวงนี่
นี่วางสั่น นี่ท่านผู้ชม เอาตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งาม หมู่เจ้าครับ เจ้าแม่ดอนยางผู้ศักดิ์สิทธิ์
นั่น
เจ้าแม่ดอนยางผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ มื้อนี้พอต้องแลคนเดิมขอลา เมือบ้านเมือซองให้ผู้ข้าลากลับแคล้วคลาดปลอดภัยกับบ่าวชัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้านะครับเนาะ มื้อนี้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับเนาะ ทั้งรถทั้งคน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปนมือมาได้แก้วมณี ตื่นขึ้นมา 1 กันยายน พ.ศ. 2566 รับทรัพย์ใหญ่จากเจ้าแม่ดอนยาง เจ้าพ่อดอนยาง เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่าน ไป พ่อหมู่เจ้า สวัสดีครับ บ่าวชัย สวัสดีครับ ไป
สวัสดีครับ
นะครับ ไปเฮา